สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ลำเภามาแล้วพี่น้อง แฟนคลับ FC เฮานะครับ โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงครับพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องหลายๆ คนอาจสิถามว่า เอ้า คือบ่เห็นถ่ายคลิปช่วงนี้นะครับ มื้อนี้ได้โอกาสดี ได้สิบอกเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ <laughs> บ่สบายนะครับพี่น้อง บ่สบายมานี่เป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่เริ่มมื้อสิเปิดวงนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามื้อแลงอย่าลืมนะครับพี่น้อง อยู่บ้านดงเย็น ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร มาม่วนกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องเฮานะครับ ตอนนี้คือความพร้อมไปแล้วประมาณ 80% นะครับพี่น้องนะครับ ระบบเสียงวันนี้ของมงคลสตูดิโอนะครับพี่น้องนะครับ มื้อแลงมาม่วนซื่นกันนะครับ เครื่องเสียงอันดับเฮาก็ว่าได้นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นำหาแม่ลำเภาอยู่นะครับ ได้พาพี่น้องเข้าไปนะครับ พร้อมๆ ด้านหลังเวทีนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 2 นะครับ มื้อนี้วันที่ 2 นะครับ พ้อกันอยู่ทางบ้านดงเย็นนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้มา แม่ไทยแม่พ่อมาตำบักหุ่งนะครับ หลังเวที
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แบบกันนะครับพี่น้อง หมอลำคณะใดก็คือมีตำบักหุ่งนะครับ พ่อครัวฝีมือสุดยอดวันนี้ อีพ่อเพ็ญนะครับพี่น้อง ด้านหลังเวทีเฮานะครับ ตำบักหุ่ง ได้สิถือโอกาสนี้เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ว่าหลายมื้อแล้วล่ะบ่ได้ถ่ายคลิป ก็ได้บอกพี่น้องครับว่าบ่สบาย แต่ว่างวดนี้หนักแหน่จักหน่อย
แต่ตายแล้วบ่มีแฮงพี่น้อง
บ่มีแฮง
มีแฮงมาเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
ก็เลยบ่มีกำลังใจสิฮอดถ่ายฮอดคลิป
แม่นนะ ถึงขั้นสิได้นอนโรงพยาบาลพุ้นล่ะมื้ออื่น
เอ้า
มื้อฮื้อ
มื้ออื่น
มื้อฮื้อ
อาจารย์ต่ายได้นอนโรงพยาบาล
นะครับ
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อ
สิได้ผ่า
เออ นะครับ
ผ่านิ่วพี่น้องอาจารย์ต่ายลาวเป็นนิ่ว
ผ่านิ่ว
ว่าแต่เจ้าของเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะ กระเพาะ
นะครับ ตั้งแต่ไปอยู่คำผุนพุ้นล่ะ เป็นมานี่ 3-4 ปี ฮู้จักสิเอาออกแต่โดนแล้ว
บัดไปอัน
ไปเซาคักๆ คักๆ แน่ล่ะ
เป็นนิ่ว พี่น้อง ว่าแต่เจ้าของเป็นกระเพาะ กระเพาะ
ไปหาหมอเฉพาะทาง ก็เลยฮู้จักว่าเพิ่นว่าเป็นนิ่วว่าซั่น เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ หลังจากที่เสร็จงานคืนนี้แล้วนะครับ ก็สิได้ลาหัวหน้าเพิ่นอยู่จัก 3-4 งานอยู่
แม่น
ไปเอานิ่วออกซะก่อนนะครับพี่น้อง ไปเอานิ่วออก ผู้ลางคนอาจจะว่า ห่วย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ แต่ว่าจนเป็นนิ่ว <laughs> นิ่วถุงน้ำดี นิ่วถุงน้ำดี พี่น้องเพิ่นก็ว่าเอาออกแล้วก็แล้วหรอก บ่เป็นโรคที่ร้ายแรงหรอกว่าซั่น เพิ่นว่า อ้าว ขอบคุณเด้อนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ตอนนี้แม่ลำเภาลาวสิตำบักหุ่ง กินหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่เมื่อยกับจ่อย น้ำหนักลงเป็น 10 กิโลแล้ว <laughs> ปีกายนี่ก็เป็นคือกันนะครับ พาพี่น้องเฮานะครับ มื้อแลงสถานที่อาจสิคับแคบแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้ใดมา มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้ยืนอยู่หนทาง มาทีหลังเข้าบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะเป็นคันฮั้วนี่ครับ นะครับความพร้อมเฮามื้อแลงนะครับม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับ เป็นงานเพิ่นว่าอุทิศส่วนกุศลหา
คุณ
อีพ่อพรศักดิ์
พรศักดิ์
ครับ จะมาถามกันผู้ลางคนก็ว่าเอ้าคือจังบ้านเพิ่นคือจังอยู่บ้านขาม
หลายบ้านให้
ผู้ลางคนก็ว่าเอ้าบ้านเพิ่นคือจังเป็นคนบ้านไผมันแน่บัดมื้ออันไปงานศพเพิ่นข่อยคือไปทางบ้านขามอยู่ผู้ลางคนน่ะสิว่าจั่งซั้นบัดนี้ได้ยินกระแสข่าวมาว่าบ้านน้องหรือบ้านอ้ายเรานี่ล่ะ
บ้านน้องชาย
บ้านน้องชายว่าซั่นเอ้านั่นดอก
พ่อพรศักดิ์ส่องแสงงานอุทิศส่วนกุศลหาเรานี่ล่ะ พระเจ้า เอา
เนี่ยครับ
น้ำหาสู้กัน
ฮะพุ่นนี้พุ่นไหมต่างต้านอยู่พุ่น
โอ้ยเนาะว่าสิคันบ่มีว่าสิบ่ใส่ได้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
ก็เลยเห็นก็เลยสิใส่
ครัวก็อยู่หลังกอไผ่นะครับพี่น้องมื้อแลงได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิต้มไก่ว่าซั่นต้มไก่จั่งใดคือนั่งฟักบักหุ่งจอกๆอยู่ซั่นเนาะ <laughs> ไก่ฟักไว้แล้วนะครับพี่น้องมื้อแลงต้มไก่อาหารของหมอลำต้มไก่ตำบักหุ่งนะครับเลี้ยงดูปูกี้ลูกน้องคือกันนะครับเลี้ยงดูปูกี้ลูกน้องคือกันข้าวนึ่งหน่อยบ่หลายเทื่อละถังขาวนี่ล่ะโอ้ยถังแหล่ๆนี่นะพี่น้องฮะแป้งนัวตัวไหนผงชูรสผงชูรส
บ่มั่นใจย่านเป็นบักเกีย
ว้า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 ตำไปบ่พี่
บ่จะเอานี่ใส่เลย
เอาคือบ่ตำซะกันอีแม่
บ่ตำแทนเกียร์
เอามาตำหน่อยตำหอมพี่น้องหอมปลาแดกเด้อเอาไว้
มันจะโพ่งมันจะโพ่ง ตำ
ลงตำใส่พื้น
ตำพญตายกิน
เอาลงตำใส่พื้นเนี่ย
เออ
ที่แรกๆกระเทียมใส่ไปกระเทียม
บ่
เอากระเทียมบ่ใส่
เอามาจัดแจงเจ้าของบ่ได้กิน
ของบ่ได้
เพื่อสิกิน
กินบ่ได้หรอก ถ้วยโฟมกับข้าวกับน้ำแนวใส่แนวอยู่แนวกินนะครับม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับ พี่น้องฝากไว้ในเด้อนะครับ พี่น้องโดนๆพ้อกันเทื่อนึงบ่สบายนะครับเอาให้ไปรักษาตัวซะก่อนให้สิได้พ้อกันนะครับพี่น้องตอนนี้ก็แม่ลำเภาบอกให้เพิ่นมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เพิ่นน่ะว่าบ่เจ้าถ่ายโลดว่าซั่นบอกสู่พี่น้องเฮาฟังนำแน่ว่าซั่นฮัลโหลพวกเขา พี่น้องเขาถามว่าไปพาอยู่ไสโรงพยาบาลหนองบัวลำพูครับคุณหมอเพิ่นนัดแล้วเรียบร้อย หลังจากแล้วงานนี้แล้วก็สิไปนอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาล
ถ้าเพิ่นสิพา พาวันศุกร์พาวันศุกร์นะครับ
นั่น
เอาบีถิ่มมาซั่น
ผู้ใด
เอาบีถิ่ม
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับพยายามอาจารย์ตายกับแม่ลำเภาเด้อสิได้นอนโรงพยาบาลจักคืนก็บ่ทันรู้จักอยู่ดอก
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนเฮาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเป็นก็ว่าแต่แม่นเจ้าของเป็นกระเพาะว้ายเอาไปแม่นี่ครับมาฮอดแล้วนะครับพี่น้องบางส่วนรถบัสมาฮอดแล้วคันหนึงอีกสองคันกำลังตามมากับรถชุดอยู่นะครับ
ตำหุ้งน้ำข่อยแม่
นะครับจะพาพี่น้องเขาย่างไปเสิร์ฟๆเบิ่งทั้งผุ่นนะครับ ก่อนสิมาหาแม่ลำเภานะครับนะครับพี่น้องครับ เป็นศาลาอยู่เลาะหน้าเวทีนะครับพี่น้องนี่ความพร้อมของเฮานะครับพี่น้อง 80%ไปแล้วตอนนี้กำลังใส่ประดับอยู่นะครับตอนนี้กำลังใส่ประดับอยู่นะครับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องระบบเสียงมงคลสตูดิโอนะครับพี่น้องของพ่อไพ่นะครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเฮานะครับ หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง ปีนี้นะครับ แม่ลำเภามีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับคืนมาบ้านหลังเก่านะครับ มาเป็นกำลังแรงใจกันนะครับพี่น้อง ทางอุดรเฮานะครับ สถานที่คับแคบดีนะครับพี่น้อง แลงนะครับ พี่น้องเฮาทั้งบ้านเชียงแน่ ทั้งบ้านปูลู บ้านธาตุนะครับ มาเอาบุญทั้งบ้านดงเย็นนะครับพี่น้อง แลงนะครับ พี่น้องอุดรเฮาม่วนซื่นโฮแซวอยู่หรอกนะครับ กับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้อง ตอนนี้ไปเบิ่งแม่ลำเภาก่อน เราใกล้แล้วไป พ่อกินข้าวอีกบ่พ่อ ฮะ กินข้าวอีกบ่ เอาอีกแล้ว <laughs> ถามพ่อใหญ่ พ่อจะเกี่ยวข้าวไปว่าซั่น โชเฟอร์อีพ่อรวยนี่ครับ บ่ได้เกี่ยวดอก น้ำท่วมเบิดว่าซั่น
เขาเจ้าง่ายเนาะ เบิ่งเดียว เบิ่งในความรู้สึกเขาเจ้าคุ้มกันได้ง่ายง่ายแต่ดอก อยากนำว่าติ
อยาก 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 ตำที่สมๆ จักหน่อย สิซดเบิ่งอยู่ดอกจักสามบ่วงอยู่
คิดว่าก็ลองเบิ่ง บ่ได้แพง
นอนจ่องงองอยู่เลย
บ่ได้แพงเด้อ บอกไว้ก่อน
มาเป็นหมู่แม่ลำเภานะครับพี่น้อง มาเป็นหมู่แม่ลำเภา พาเพิ่นมา มื้ออื่นก็สิพาเพิ่นกลับ แต่ว่ามาหาหมอแม่ลำเภาพามา แต่ว่าผู้ขับรถเป็นผมดอก จักตกลงจะเป็นผู้ใดพาผู้ใดมากันแท้ครับ <laughs> อ่ะ กินเป็นตาแซ่บอยู่บาดนี้ ตำบักหุ่งนี่ครับพี่น้อง
บางหนึ่งก็เห็นทั้งทีมงานของอีพ่อไพมงคล
เออ
เราอันถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งอยู่
โอ้ย
ทีมงานอีพ่อไพเรา
แจ้งข่าว ฮัลโหล โปรข่าวพี่น้องเฮานะครับ ทั้งหนองเม็กแน่ ทั้งบ้านเชียงแน่ ทั้งนะครับ เขามาเอาบุญนำกันมื้อแลงนะครับ มาม่วนซื่นโฮแซวกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาซั่น บอกพี่น้องเฮานะครับ เอาตำเร็วๆ อีแม่
อย่าเฝ้าเลี้ยงหลาย
ซดเร็วๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ กินแบบนั้นมันค่อยสิเป็นตาแซ่บนะครับ เอ้า ตำบักหุ่งต้องตำแก่นมันต้องค่อยแซ่บ เนี่ยน้ำลายไหล
บ่เอา บ่เอา เอาแก่นนะ
เออ เอาแก่นอย่างนี้แซ่บไป
ว่ามันคักแล้วล่ะ
โอ้ย ว่ามันคักแล้วว่าซั่น มาบาดนี้ โอ้ย น้ำลายไหล
<laughs>
มากินอ่างรอคนป่วยแล้วบาดนี้
ย่านล้อก็จะป่วย
เออ ย่านล้อก็จะป่วยว่าซั่น แม่ลำเภาว่า นี่ครับ เอาตักมาเบิ่งดู โอ้ย หอมห่วยๆ หอมตำบักหุ่ง
โอ้ย มา มา
บรรยากาศเข้ากันขนาดนี้พี่น้อง กินตำบักหุ่ง
มีตอนปลาแดก
กินตำบักหุ่งหลังเวที โอ้โห
ตอนปลาแดก
ปลาขี้เดือดด้วยตัวนี้
สองตอนหมดเลยนี่ สองตอน สองตอน สองตอน
โอ้โห สีกปลาแดกเลย จั่วจั่ว สีกปลาแดกจั่วจั่ว นี่ครับ ไปอยู่คณะใดก็ได้กินตำบักหุ่งหลังเวทีนี่แหละพี่น้อง
มันของคู่กันเนาะ
ของคู่กัน แม่นแต่ไทพี่น้องเฮาผู้เพิ่นมานั่งฟังลำ ยามมื้อเช้าย่างออกไปหน้าเวทีที่ถ้วยตำบักหุ่ง ถ้วย <laughs> ตำบักหุ่งกินกับลูกชิ้นนี่ เบิ่งหมอลำไปพร้อม บรรยากาศดีขนาดเลยนะครับพี่น้อง
นี่อันหนึ่ง
อิหยัง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เหนียวอีหลีเห็นบ่ เอาเหนียวอีหลี โอ้โธ่ มา
บ่หลายดอก ย้านพ่อตายกินนำ
ไป พี่น้องครับ ไปกินข้าวนำกันบัดนี้ มา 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 มาเลยเด้อ โอ้ แม่นได้ท่าโดนเนาะ ของแซ่บนี่ <laughs> เสร็จแล้วอาจารย์โจ้
<laughs>
ว่างๆ เนาะ เออ โต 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 โต
มาแม่
มา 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 แม่ มา เออ เป็นเหย้ากัน ใช่
เหยียบซะต่อขา ปวด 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 ปวดขา ปวดขา
ยุบตอนนี้ไงจักบาทนึง
โอ้ยเนาะ จักอาย ไรยุบมันละ
ขวน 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 คำใหญ่โมมกับ เทื่อเดียวโลด อือ
เป็นค่อยๆ
เออ เป็นคือจิกิ่งนี่ เป็นคือจิกิ่งนี่ เอา คลิปนี้ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงนะครับ นะครับ ถือโอกาสนี้ อีกโดนมื้ออยู่สิพ้อกันนะครับ คลิปนี้เฮาส่งไข้ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เดี๋ยวออกโรงพยาบาลแล้วก่อนพี่น้อง ให้ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
จากหลากเขาจะถ่ายอยู่ในโรงพยาบาล
โอ้ อาจารย์พาไปถ่ายตอนพาติ เอา คลิปนี้ไปส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ